ของไหมเร็ว
ดู
เร็ว
ไล่เขียง
อยู่ข้างหน้า
รถคันใดที่เขาบ่ออกมันก็เป็นสภาพ
เปิดประตูออกท้ายด้วย
เปิดเลย
เปิดลม
ตั้งกล้องก่อนจะเปิด
เออไปแล้ว ชัดเจ้าเลย
เจ้าเงี้ยบอกหน่อยนึงแล้วก็เอา
ยายเปิดโต๊ะรถมาคุ้มค่า
รถทำรถไม่อยู่เพื่อนเล่าเลยบางอย่าง
ท้ายแล้วเจ้าไงมือส่งให้กินยัง เดี๋ยวเอาไหม
มีฐานะด้วย ผมเขามาแล้วจะส่งต่อ ไปทางไหน
ไม่ได้ท้ายกับมูได้ก็ท้ายรูปลบเบียร์แต่แช่น้ำเขาน่ะ
มันสั่งกับบันมันสั่งกับบันทึกมากแล้วก็จะขอยเอาลง
มากแล้วก็โพสลง
เขาโหดออกว่าน้ำไป
ซ้ำซ้ำห้องตุ้ยเท่านี้กันแต่ฟันกันเอาก็มีแต่รูปเดียวกัน ก็ตาม
แช่
บอกแล้วบันทึกเอาเนี่ย
ว่ามองตุ้ยอยู่มันกันนายหลี
ต้นท้ายรูปแล้ว ต้นท้ายรูปกูนั่นบักอ้วนเห็นบักอ้วนตกใจเนาะ
แล้วบ่ควรไปไหนบ่ควรไปไหน
หลังบ่ควร
หลัง
ดับแล้ว
เอาเอาเชียงนี้ไว้
บ้านนี้นะสกปรกที่สุด จังน้อยเดียดว่านี่
เดี๋ยวเชียงนี้ไทยเห็นบ่ชัดว่ะ
ท้ายนาทีกว่าๆส่งได้ได้
อยากก็มาหมุนหัวไป
นาทีนึงได้อยู่
ฟันบ่ขึ้นไปใส่